นี้นี่อันนี้อันนี้มันจริงๆแล้วจะให้มันใส่หก
สวัสดีครับอยุบช่องพี่เล็กสายดัน
ฝั่งนี้สามฝั่งนี้สามแต่อันนี้น่าจะใส่ไปสอง
เดี๋ยวมื้อนี้เราพามาเบิ่ง ลูกลอเลอร์
อ๋อใส่สี่
ใส่สี่สี่
ปกติเดิมก็มีสองเหมือนเดิมเหมือนกันใช่ไหมของร้อยห้าน่ะ
ร้อยห้าครับนี่
มีฝั่งนี้อันหนึ่งฝั่งนี้อันหนึ่ง
เออเป็นสอง
มันมีมันมีแค่สองอัน
เอออันนี้ป้าใส่
อันนี้ให้ให้สี่อัน
อันนี้ใส่สี่อัน
สี่อันเพราะมันเดิมมันมีแค่สอง
ป้าทิมบอกรับประกันใช้งานตลอดชีวิต
เออ
ถ้ามันพังก็ซื้อใหม่
ตลอดเอ่อตลอดอายุการใช้งานถ้าเสียก็มาซื้อใหม่แล้วกัน
ตลอดอายุ
เดี๋ยวส่งออนไลน์ให้ทั่วประเทศไทยครับ
เกียร์ก็ซื้อใหม่ จัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ
อืมจัดส่งทั่วประเทศไทย
แต่ว่าไอ้ลูกละเลิกนี้สำหรับอ่าช่วงล่างที่ขึ้นใหม่นะ
เออขึ้นแบบนั้นแบบไอ้แบบไอ้เจ็ดสิบนั่นแหละแต่นี่มันร้อยห้า
อันนี้เป็น เป็นสำหรับสำหรับใช้กับช่วงล่างที่ขึ้นใหม่โดยร้านประเสริฐเท่านั้นนะครับพวกนี้ก็จะเป็นงานของของเขาเลย
อืม อืม
แต่ว่าอันนี้ให้ดูรถลูกรถเลยเฉยแต่แต่
อืม อะไรอื่นมันมันเหมือนเดิมหมดครับ
เอ่อซีลเดิม
ทีมเดิม
ซีลเดิม แกนเดิมไหมปะ
ทีมเดิมแกนเดิม
ซีลเดิมแกนเดิมฝาปิด
ทีมเดิม ไม่อันนี้อันนี้
อันนี้ทำใหม่
ครับ ไม่อันอันนี้ก็อันเดิมมัน
แกนอ่ะ อันนี้เดิม
มีแกนกับเปลือกที่เป็นของผม แกนมันจะยาว
อ๋อแกนกับเปลือกนี่เป็นของ
ครับ เออสองชิ้น แต่ถ้าเจ็ดสิบของผมแค่ชิ้นเดียว
เป็นของเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ แกนแกนของป๋าที่ใหม่
ครับ
แกนใหม่
แบบใหม่
กับกับปลอกปลอกกลางใหม่
แล้วก็กระปลอกไอเออเสื้อเนี่ยใหม่
แต่ไอ้ไอ้ไอ้อันนี้เดิม
ไม่เวลาเวลาซื้ออะไรอ่ะ ซื้อของผมแค่อันนี้
อืม
เออเสื้อตัวนี้เสื้อโรลเลอร์กับแกนแค่นั้นแหละ
ครับ
พวกซีล พวกแหวน
เดิม
ลูกปืน ก็คูโบต้าเลย
ก็คืออันเนี้ยแกขึ้นใหม่ไง
อ่า
แกขึ้น แกขึ้นนี่ใหม่
มันที่ผมทำใหม่แค่สองชิ้น ชิ้นนี้กับชิ้นนี้
อืม
เสื้อกับแกน
เออเสื้อกับแกน
เสื้อเสื้อมันกับแกน
อ๋อ
เพราะว่ามันมันมันยาวมันกว้างกว่าเดิม
นั่นแหละ นั่นแหละ มันไม่ค่อยยุ่งยากหรอกทุกวันนี้ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงอะทั่วประเทศไทย
อืม
อันนี้อันนี้ก็คือทำใส่สำหรับช่วงล่างที่ขึ้นใหม่แต่แต่ช่วงล่างของร้อยห้าที่ขึ้นใหม่ยังไม่เสร็จนะวะ
อ่าตัวโครงมันกำลังทำ
ตัวโครงกำลังทำ
ในโรลเลอร์ไอ้นั่นมันทำช้าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกช่างทางนี้ทำเร็วกว่า
แย่งทางนั้นทำช้า
ไอ้ช่างฝั่งมันตรวจมันทำช้า
โอ้ฝากบอกลูกน้องช่างบ้านกวดหน่อยเร็วๆหน่อยบอกงี้
เออเออ เออบอกทำเร็วๆในเนอะพวกเองอ่ะว่า
เออ ทุกเอง
อันนี้อันนี้เขาจองเขาโอนเงินมัดจำแล้ว
อันนี้อันนี้ส่งไปไหนในชุดนี้
อันนี้พยัคฆ์สารคามพยัคฆ์สารคามใช่ไหมพยัคฆ์อะ
พยัคฆ์สารคาม
โอ้ เจอของดีเลย
เอาแต่ ถ้าถ้าถ้างั้น
จอระบี
ถ้างั้นเขาสั่งชุดนี้เขาต้องสั่งช่วงล่างป๋าด้วยเลย
ก็กำลังกำลังทำอยู่
อ๋อเขาสั่งช่วงล่างตัวนี้ที่กำลังทำให้
เออเออ
อ๋อตัวนี้ด้วย
แล้วก็ใส่นี่ประกอบไป
เออ
ประกอบ
แต่ผมยังไม่เห็นนะหน้าตาของช่วงล่างของร้อยห้าแต่ตอนนี้ผมได้รีวิวไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ครับ
เนี่ย เดี๋ยวก็ใส่ซีลพอดีมันเมื่อกี้มันลืมแกนอยู่บ้านกรวดอันหนึ่งเพิ่งไปเจอเมื่อกี้เนี่ย
ลืมแกน อ๋อ
เห็นไหมลูกปืนก็โกโย่ครับ
ซื้อ
ไม่ใช่ลูกปืนจีนนะครับ โกโย่
โตโย่
ครับ ก็เราไม่เอาไอเคเรให้ดอก เอาไอ้ที่ดีที่สุดในตลาดมี
กิฟเดิมลูกปืนเดิมซีลเดิมนะครับ
เดิม เดิม
อืม ลูกปืนสี่ตับ ก็ซื้อแค่ปลอกปลอกจากร้านกับแกน
กับแกน แกน
ที่เหลือก็อะไรเดิมหมด
แค่นั้นเองไม่ยากหรอก ง่าย
คอยคลิกไม่ต้องใส่แบบนี้เนาะ
โอ้จบเลย
บอกให้มันซื้อช่วงล่างใหม่เลย
ก็เอาของมันแหละไป
ไปทำแบบ
ทำแบบเออของมันแหละไปทำแบบยี่เดี๋ยวกำลังทำตาช่าง
ก็ แต่ทีมก็เนาะ
กำลังทำตาช่าง
ให้บอกบอกให้ทำเลย บอกกระสุนอ่ะ บอกทำเลยกระสุนทำใหม่เลยนะ
ซื้อไอ้ตาช่างมารับซื้ออะไรก็ไม่รู้เขา
บอกให้ทำช่วงล่างรถเกี่ยวใหม่เลยแต่ทุนตังค์เยอะแยะ
มัวแต่ ถ้าทำถ้าตัวนี้ทำตัวนี้ปุ๊บ มันได้เงินอ่ะ คือว่ามันไม่ต้องจอดไงหนึ่งฤดูกาลพันพันกว่าไร่มันก็ได้อยู่แล้วเกี่ยวอย่างพวกมันอะวันละปีพันกว่า
ทำงานตลอดเลย อืม
ปีพันกว่า
อืม
เพราะว่ามันขับตลอดมันไม่ได้จอดนอกจากรถเสีย
แต่ถ้าไอ้นี่ไม่เสียช่วงล่างไม่เสียก็ทำงานได้เลย
มีสองคนสามคน
ถ้าไอ้ข้างบนไม่เสียนะ
ไอ้ที่มันจอดเออ ไอ้ข้างบนไม่เท่าไรหรอก
แต่พูดถึงอะข้างบนไม่เท่าไหร่หรอก
ข้างบนไม่เท่าไรแล้ว
คูโบต้า
เสียก็คนมาเสื้อไหลคนไปป๊อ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 ปไปได้ มันไม่เหมือนรถใหญ่เด้
ครับ
ลูกปืนแตกอันหนึ่ง
เก็ต
วายมาโรงกลึงหมดแล้วอัดออกไม่ได้วิน เปลี่ยนวินก็ต้องมาโรงกลึงหมดแล้ว
เอา
อ้าว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องพี่เล็กสายดันด้วยครับผม。